เอาล่ะเรามาถึงด่านต่อไปแล้ว ด่านนี้คือการแกะน้ำตาล เมื่อกี้ดูมันจะลิ้นพันนิดนึงนะ เอาด่านแกะน้ำตาลนี่ ถ้าเราเผลอนิดเดียวแล้วก็มันจะถูกทำให้แพ้ เยอะ เอาล่ะ เรามาเล่นใหม่ คราวนี้เราต้องชนะให้ได้ จึง คราวนี้เราจะได้รูปอะไรนะ เราต้องแกะน้ำตาลให้ดีที่สุด ฮึบ โอ้โห ได้รูปดาว ค่อยๆโอ้โห มาเสียวมากเลย ขึ้นไปขึ้นขวา งี้ลงมาแล้วยิบ ขอร้องว่า เราผ่าน เราผ่าน เราผ่านเวลาทุกคน ดีนะที่เราไม่ได้รูปโลกโอ้โห ในที่สุดเราก็ผ่านตอนนี้เราผ่าน